ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยครับผมนะก็ในวันนี้นะครับเรานะครับก็กลับมาอยู่กันในเกมนะผมนะที่มีชื่อว่า Plants Vs Zombies กันนั่นเองนะผมนะโอ้โหซึ่งก็ในวันนี้นะครับเรานะครับก็กลับมาอยู่กันในเกมนี้กันอีกเช่นเคยนะผมนะซึ่งก็มานะครับตามจาก part ที่แล้วกันเลยนะครับซึ่งเราก็เล่นไปถึงเลเวลที่9นะครับซึ่งก็นี่แหละฮะเลเวลสุดท้ายนะครับในด่าน fog นะฮะหรือว่าในด่านหมอกนะครับไอหมอกเวนี่แม่งคือโอ้โหเย้ยนะฮะผมขอให้อันนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่เราเจอกันนะครับนะทุกคนนะซึ่งก็นี่แหละฮะไปครับผมเลเวลที่15ด่านสุดท้ายไปฮะโอเคครับผมมาซึ่งก็อันนี้นะครับอะไรเนี่ยทำไมมันมืดจังเลย นี่มันไม่น่าจะดีแน่ เราหวังว่าเราจะสามารถเอาชีวิตรอดได้ในคืนนี้นะ โอเคนะครับซึ่งก็ในตอนนี้มันมืด โอ้โหเย็ดเคเฮ้ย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 ไอ้เหี้ยมืด มืดเกินไปแล้วจานแป๊บเอาโอ้โหอ๋อทุกคน มันคือนั่นเว้ยมันคือฝนตกนะครับพายุมันเข้านะครับทุกคนนะซึ่งก็ เอา ไม่โอเคไอ้เหี้ยโอเคครับซึ่งก้อนนี้มันคือยังไงอะใช้ยังไง อ้าวโอเคนะครับแป๊บนะไอ้เหี้ยใช้ยังไงอะ โอ้โหเหี้ยมืดเลยทุกคนอันนี้คือมืดแบบว่ามืดอะโอ้โหแป๊บแป๊บแป๊บนะไอ้เหี้ยยากแล้วคนดูอันนี้คือยากเลยนะครับโอ้โหดู อ๋อมันคือยิงโอเคแป๊บแป๊บนะโอเค โอเคโอ้โหโอ้โหดู ทุกคนดู ว้าโอ้โหเหี้ย อันนี้ยากมากนะครับ อันนี้คือยากมาก โอ้โหโอ้โหสุดยอดไหมนะโอเคนะครับแล้วก็เพิ่มนี้ไปเอาไอ้เหี้ยแล้วโอ้โห แป๊บนะไอ้เหี้ยเกินไปแล้วอันนี้โอเคแป๊บแป๊บนะโอ้นี่ไงไอ้เหี้ยแป๊บนะโอเคโอเคซึ่งก็โอเคเอาตรงนี้มาไว้กันตรงนี้นะครับไอ้เหี้ยโอเคโอเค trick เฮ้ยโอเคตอนนี้เรามี trick กันแล้วนะครับทุกคนนะโอเคโอเคต้องก็เอาตรงนี้ออกก่อนแป๊บแป๊บเอาตรงนี้โอเคเอาออกซึ่งก็แป๊บนะ โอเคแป๊บแป๊บไอ้เหี้ยมันเยอะจังอะโอเคซึ่งก็เอานี้ไปยิงไปกันตรงนี้นะครับ โอเค โอเคซึ่งก็ไอ้เหี้ยนี่โอเคไอ้ซอสด้วยมันโอเคแป๊บแป๊บโอ้เหี้ยยาก โอเคแป๊บนะอันนี้ทำยังไงต่ออ่ะเอานี้เพิ่มเอาตรงนี้แล้วกันโอเคนะครับซึ่งก็โอ้โหเหี้ยทำไงต่อล่ะเนี่ยเฮ้ยโอเคนะครับซึ่งก็เพิ่มตรงนี้โอเคเพิ่มกันตรงนี้นะครับโอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็ในตอนนี้นะครับมันก็ใกล้ถึงโอเคแป๊บโอเคก็คือในตอนนี้นะครับมันใกล้ถึงนี่แล้วก็แล้วนะครับเอ้ย มันถึงนี่แล้วนะไม่ใช่ถึงสิมันใกล้ถึงheat wave กันแล้วเนี่ยนะครับเห็นป่ะโอเคนะฮะทุกคนนะมันก็โอเคแม่ง ยากชิบหายนะครับทุกคนนะซึ่งก็เสียงไก่นะฮะนี่ไงมาแล้วนะครับ heat wave of zombie นะฮะโอเคนะครับมาซึ่งก็เอ้ยมึงเอาตัวอื่นมาให้กูบ้างดิจ้าอะไรเนี่ยโอ้โหแป๊บนะผมต้องเอา ออกกันไปก่อนนะเนี่ยแม่งคือได้แต่ตัวแบบว่าเดิมเดิมนะคนดู โอเคแป๊บนะมันยังเล่นยังไงกันล่ะเนี่ยไอ้เหี้ยโอเคนะครับผมซึ่งก็ในตอนนี้ไม่น่าจะมีอะไรกันมากมายแต่ว่า นั่นแหละฮะโอเคครับตัดคลิปเลยฮะ
A few moments later.
โอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็ในตอนนี้นะครับมันก็ใกล้ถึง ฮิวเวฟอันใหม่แล้วนี่นะครับโอเคนะฮะซึ่งก็ในตอนนี้นะครับโอเคเพิ่มอันนี้ไปนะครับคือมันคือกรอบไอฟักทองเนี่ยนะครับโอเคเอาไปนะฮะโอเคซึ่งก็ตอนนี้แป๊บนะไอเทียบโอเคเอานี่ไปหมุนไป หมุนมันหมุนไปยังแต่ว่ามันน่าจะหมุนกันไปแล้วโอเคโอ้โหเฮียเอ้ยยากจัดนะโอเคนะครับแล้วเพิ่มไอมันคือไอตัวดาวเนี่ยนะครับไปนะโอเคนะฮะแล้วก็เพิ่มไปตรงนี้ไปแล้วกันเพิ่มตรงนี้ไปโอเคนะครับซึ่งก็โอ้โหเฮียยากจัดโอ้ยยาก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  ยากนะฮะอันนี้ โอเค โอเคอ้าว อ้าว อ้าวตายตอนไหนเว้ยแป๊บแป๊บอ้าว อ้าว เอา เอา โอเคก็คือในตอนนี้เราชนะกันแล้ว เฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยแป๊บนะคุณดูอันนี้คือ ไอสัตว์อันนี้คือกูงงมากนะครับทุกคนโอเคนะครับซึ่งข้อนี้จบกันแล้ว ฮะเอา โอเคฮะ <laughs> ทุกคนไอ้เชี่ยง่ายจัดโอเคนะผมนะซึ่งข้อนี้จบกันแล้วนะครับในด่านเหนือหมอกนะผมในด่านฟ็อก โอ้โหไอ้เหี้ยด่านที่อะไรเนี่ยเฮ้ยโอเคนะผมซึ่งก็นี้นะครับเป็นด่านต่อไปนะครับที่เราจะเล่นกันฮะเป็นด่านมันคือกำแพงหรอวะไม่รู้นะครับแต่ว่า กูงงจริงครับอันนี้นะครับซึ่งก็โอเคครับมาด่านรูฟนะรูฟนะครับไปฮะ เย็ดเคทุกคนอันนี้เท่จัดนะครับอันนี้เป็นด่านรูฟนะฮะที่มันแปลว่าเป็นด่านหลังคานะครับซึ่งก็ไอ เชี่ยอะไรนะเฮ้ยโอเคนะครับซึ่งก็อันนี้เป็นซอมบี้แบบว่าโอ้โหอะไรอ่ะมึงจะเท่กันเกินไปแล้วนะฮะโอเคนะครับซึ่งก็นี้เพิ่มกันไปนะครับโอเคแป๊บนะอ๋อทุกคนอันนี้มันคืออันนี้เว้ยมันคือกระถางต้นไม้นะครับเห็นป่ะโอเคนะครับซึ่งก็นี้ไปนะครับโอเคโอ้มีแสงแดดด้วยโอเคนะครับซึ่งก็นี้ไม่น่าจะมีอะไรกันมากกันมายนะครับผมนะโอเคนะครับมาฮะแป๊บไอ้เชี่ยมันติดหลังคาพี่คนดูเห็นป่ะโอ้โหแป๊บนายยากแล้วเนี่ยโอเคก็นี้เอาไปข้างหน้านะครับแล้วก็เห็นในแม่ง โป้งโอเคนะครับโอ้ทุกคนอันนี้นะครับมันคือในการวางเหนือพืชเนี่ยนะฮะอันนี้เราต้องใช้สมองกันแล้วนะครับทุกคนนะซึ่งก็นี้เป็นตัวอะไรอ่ะ อันนี้อ๋อมันคือไอตัวนั้นไงนะผมนะมันคือเหมือนในภาค2นะครับนี่เห็นป่ะโอเคนะฮะ ยึดเป็ดเลยก็ให้แล้วก็ดูโอเคเงินเพื่อนเงินโอเคเอาก็เอาไปไว้เอาอะไรเขาพูดอะไรเนี่ยเฮ้ยโอเคมันก็ยิงกันตรงนี้ได้หรือเปล่าโอเคยิงได้นะครับโอเคสุดยอดแล้วก็ข้างไอตัวเหี้ยนี่นะฮะซึ่งก็ไอสัตว์เด้ยเงินทุกคนเห็นว่าเงินแม่งน้อยจัดเลยเว้ยโอเคนะครับซึ่งก็ตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรกันแล้วนะครับทุกคนนะโอเคแป๊บเก็บก่อนโอเคนะครับซึ่งก็ เงินแม่งน้อยมากนะครับนี่เห็นป่ะโอเคนะครับต้องเก็บไปนะครับแล้วก็เพิ่มเป็นตัวยิงไปนะฮะโอเค เฮ้ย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 เชี่ยเอา ไอ้สัตว์ไอ้เย็ดโอ้ my goodness <laughs> ทุกคนเมื่อกี้มันโอ้โห เมื่อกี้มันเอาพืชของเราไปนะฮะโอ้โหมึงคิดว่ามึงเป็นใครล่ะครับเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้เป็นซอมบี้แบบ อ้าวงงนั่นไงงงกันไปเลยกูโอเคนะครับซึ่งก็เมื่อกี้มันคือไอ้ซอมบี้แปลว่าแบบมามันคือมาเอาพืชของเราไปนะครับซึ่งก็ งงจัดนะฮะ โอเคครับผมนะซึ่งก็ในตอนนี้นะครับเราก็ใกล้ถึงอันนี้กันแล้วนะครับHuge Wave of Zombie นะฮะนี่เห็นป่ะโอเคนะครับผมซึ่งก็ในตอนนี้นะครับผมว่าเราแม่งพร้อมกันมากนะฮะทุกคนนะนี่เห็นป่ะโอเคนะครับผมซึ่งก็เร็วเพื่อนเงินแม่งน้อยจัดนะโอเคนะครับก็เพิ่มไอตัวยิงอันนี้ไปนะฮะโอเค อันนี้แหละฮะHuge Wave of Zombie นะฮะโอ้โหก็มาในค้าก็พร้อมกันอยู่แล้วนะฮะทุกคนนะโอเคนะครับป่า Final Wave 5มา มันก็ยิงไม่เชี่ยนี่แม่งนั่นไงนั่นไงอ้าวอ้าวอ้าวนั่น คุณเหนื่อยเฮ้ยคุณเหนื่อยเฮ้ยโอเคนะครับซึ่งก็นี้เอาไปนะฮะโอเคนะครับซึ่งก็โอ้ยเฮียโอเคซึ่งก็นี้ผมว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับมันน่าจะผ่านกันไม่ได้นะครับทุกคนนะนะ แป๊บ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 หยุด ห้า ห้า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  เช็ดเช่โอเคมาแล้วครับทุกคนนะเมื่อกี้ก็ แม่งนะครับแม่งคือโดนซอมเสมอปี้นะครับแดกนะทุกคนนะซึ่งก็นี้นะครับเป็น flower pot นะครับหรือว่ากระถางต้นไม้นะครับอะไรเนี่ย let you plant on the roof นะโอเคนะครับผมซึ่งก็นี่แหละนะฮะอันนี้เป็นคืออะไรอ่ะแป๊บนะอันนี้ก็คือทั้งหมดในคลิปนี้นะครับผมนะซึ่งก็นี่แหละนะฮะแม่งโคตรที่จะเท่นะครับผมซึ่งก็นี้อันนี้โอ้โหนะฮะโอเคซึ่งก็อันนี้ให้อันนี้มันคือตัวซื้อมันใหม่นะครับแต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปสนนะนะเงินเรามันยังน้อยอยู่นะครับนะซึ่งก็ที่แหละผมนะเจอกันคลิปหน้าครับผมซึ่งก็สำหรับให้ผมนะที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะก็นี่แหละครับบ๊ายบายฮะจุกรู ชิวเกิน